สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเนนะคะ นนทิยาค่ะ ในช่องเรื่องน่ารู้กับครูเน วันนี้ครูเน ไม่ได้มาให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ แต่จะมา เล่าถึงสิ่งที่ได้ไปฟังมา แล้วก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้ได้ฟังกันค่ะ เป็น ในส่วนของครูอยากเล่านะคะ อันนี้เป็นตอนที่ 3 นะคะ ในตอนนี้ให้ชื่อตอนว่า 6 ความต้องการของมนุษย์ 6 ความต้องการของมนุษย์มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งครูเนไปฟังจากครูเงาะรสสุคนมานะคะ รู้สึกว่า ชอบแล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับนักเรียนแล้วก็ผู้ชมทั่วไปได้ทราบ แต่ครูเนจะเล่าเป็นย่อๆนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนอยากฟังคลิปเต็มก็ไปฟังจากคลิปของครูเงาะได้เลยนะคะ ค่ะความต้องการเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ประเภทนะคะของมนุษย์นะคะหรือเราจะเรียกว่า need นะคะ อันแรกเลยก็คือความรู้สึกปลอดภัยไร้กังวล นะ อันที่2คือตื่นเต้น 3 คือ เป็นคนสำคัญ 4 เป็นส่วนหนึ่ง หรือว่าเป็นที่รัก 5 เติบโต แล้วก็ 6 คือเป็นผู้ให้แล้วก็ทุ่มเทนะคะ ทีนี้เรามาดูอันแรกคือรู้สึกปลอดภัยไร้กังวล ก็คือว่า คนที่เราอยู่ด้วยหรือว่าเราอยู่กับเขาเนี่ย เรารู้สึก สบายใจ ไม่มีความทุกข์ร้อน อยู่ด้วยแล้วมีความสุข อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราถึงเรียกว่าปลอดภัยนะคะ ก็คือรู้สึกมีความสุขสบายใจนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับ การรบพุ่งหรือว่าอุบัติเหตุอะไรนะคะ แบบเราอยู่ใกล้ชิดแล้วรู้สึกอบอุ่นมีความสุข ส่วนอันที่2ตื่นเต้นก็คือว่า ความรู้สึกแบบนี้เหมือนเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เหมือนเขาพาเราไปกินข้าวร้านใหม่ๆ ไปเที่ยวที่สถานที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยไป เรารู้สึกว่า เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้อยู่กับคนนั้น หรือว่าตัวเราเองทำให้คนที่เราอยู่ใกล้ตื่นเต้นนะคะ อันนี้คือไม่ได้หมายถึงเฉพาะที่เขาทำให้เรานะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็มีความต้องการแบบนี้เหมือนกันอยู่ที่ว่าใครจะมีมากมีน้อยหรือว่าตัวไหนนำตัวไหนเป็นอันดับแรกนะคะ ต่อมาอันที่3ก็คือความรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญนะคะ ก็คือเหมือนว่า เราจะต้อง คนที่ต้องการความรู้สึกแบบนี้ก็คือเหมือนว่าต้อง นึกถึงเขา อยู่เสมอหรือว่าชื่นชมในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันที่4ก็คือการได้เป็นส่วนหนึ่ง หรือว่าเป็นที่รักนะคะ เหมือนว่าได้ถูกพูดถึงอาจจะรักหรือไม่รักก็ได้แต่ว่ารู้สึกคนเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพูดถึงเขาเสมออะไรเงี้ย อันนี้ คือ การได้เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นที่รัก อันที่ 5 ก็คือเติบโตก็คือชอบที่จะเราได้อยู่ใกล้คนนี้แล้วเราได้เรียนรู้ อะไรจากเขามากขึ้นหรือว่าตัวเขาได้เรียนรู้จากเราเงี้ยค่ะเราเรียกว่าการเติบโต อันที่ 6 คือการเป็นผู้ให้ก็คือว่าชวนกันไปทำในสิ่งที่ดีๆชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะสมมติครูเนคบกับเพื่อนที่ชอบให้แล้วครูเนก็ชอบให้ด้วยเราก็จะชวนกันไปทำบุญไปโน่นมานี่อะไรเงี้ยค่ะเหมือนเรา มีความต้องการที่เหมือนกันนะคะก็แต่ละคนเนี่ยมีความต้องการ6ประเภทแบบนี้แต่ว่า อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะมีอะไรที่นำหน้าอย่างตัวครูเนเองเนี่ยค่ะสิ่งที่ครูเนมีความต้องการและเด่นชัดมากที่สุดคือความรู้สึกปลอดภัยไร้กังวลนะคะเหมือนว่า เราไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่กับคนนั้นหรือว่าเขาอยู่กับเราเนี่ยก็รู้สึกปลอดภัยนะคะอันนี้คือการ อันดับแรกของครูเลยแล้วก็อันที่เหลือก็จะตามกันมาเรื่อยๆ นะคะความต้องการของครูก็ไล่ตามมานะคะก็ขอบอกอันดับแรกของครูอย่างเดียวแล้วกันค่ะอันที่2 3 4 5 6ก็ขอ อุบไว้ใครอยากทราบก็มาถามครูเบื้องหลังได้นะคะว่าครูเนเนี่ยมีความต้องการแบบไหนเรียงลำดับยังไงนะคะก็ถ้าเกิด เนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่ครูอยากจะมาแบ่งปันให้ได้ทราบนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ